อันนี้ยัง
ยังโสด
แม่น
อ๋อสาวบ้าน
สาววัดธาตุ
สาวบ้านธาตุ
วัดธาตุ
เออสาววัดธาตุบ้านด้าง นึกว่าเพิ่นเอ็ดหมากอีหยังสะดอกเหลียวมาไกลๆบัดใดเพิ่นเป็นหอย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 เชอรี่บ้านเฮาหั่นอยู่นี่ฮะเป็นหอย
หอยแดง
หอยแดง ป่าใส่กระสอบมาชุบเจ้าไปเก็บจักคนนี่
อันนี้ก็จะเอาอันมะฮุ่งเหี้ยวไปวางใส่บนไหนา
อ๋อ
แล้วมันมาตอมเดี๋ยวนี้มันเก็บบ่ได้แล้วคือแต่เก่าเพราะว่าเข้าอันมันหนาแล้วเข้าออกแล้ว
อ๋อ อ๋อก็เลยบ่ได้แล้ว
อืมแล้วเอาห้ำเอาหยังไปโห้ยแถวแคม
แล้วเราไปเก็บเอา
เออแล้วมันก็มาตอมกิน
มันมาตอมกินก็เลยไปเก็บเอาไปนี้แต่หน่วยมันยังบ่ใหญ่เนาะ
อืม
ถ้ายามฝนพอแล้วมันจังใหญ่เนาะ
ยามฝนแต่ใหญ่แต่มันจ่อย
อืมยามฝนใหญ่แต่อยู่จอยยามนี้หาอ้วนวะนี่ สบายดีทุกคนมื้อนี้มา บ้าน
มันดา
บ้านด้างเอาสรุปบ้านด้างบ้านธาตุเจ้าแบ่งกันจังได๋ บ้านธาตุอยู่ไสบ้านธาตุ
มาหาอยู่ตรงทางสันขัว
บนกายครัวเข้ามาดิ
กายขัวเข้ามาเลย
ใกล้ขัวทางใดบัดนี้
เอาครัวนี่นะครัวไม้มีสามแยกมีกงไห้
มันมีสามแยกนะครัว
เอาเราไปพุ้นเหรอ
มาทางนี้
ไปทางนี้
ไปทำ โอ้แบ่งบ่ <laughs> เราจะกระเจ้าแบ่งจังไดทุกคนเบิ่ง มาเบิ่งเพิ่นกำลัง
มันมีครัวแล้วก็ไปสัตว์ไปทางนั้น
อ๋อมันมีขัวเหรอ
เออความความมาแล้วมีครัวความมาแล้วก็มีทางเว้นบางเบื้องซ้ายนี่
อืม
อ๋อ
เด้ ขาขาเข้ามาพี่นะ
จากนี้ใกล้นี้
ไกลฮอดครัวเจ้าเจ้าขี่รถออกไปแล้วมีครัวได้ครัวไม้นะ
อันนั้นบ้านหาด
อืมแบบนี้
บ้านธาตุไหม
บรรทัดอันนี้ละบันดัง
บ้านธาตุเด้
มัน
บ้านธาตุบ้านด้าง
เออบ้านด้างอะไรเป็นความหมายของเขาว่าบ่ตัวคอยอยู่นี่แหละมันเป็นวัดธาตุ
ขอวัดธาตุก็เลยเออที่จริงค่ะมันเป็นแค่บ้านด้างเบิด
อืม
แม่นเลย
โอ้ยเล็กน้อย บัดใดทางนั้นหรือบ้านน้ำพอนาพอง
เออบ้านนาพองอันนี้บ้านวัดธาตุ
หึ อืม
ตัวนั้นแหละเป็นบ้านดังตัวไตอ่ะนะ
เพิ่นเอามาแต่ไสนี่
เก็บเอาแต่ทุ่งนา
อ๋อ หอยเชอรี่หอยแดงเหรอหอย
ไม่แดง
หอยแดงเนาะเพิ่นว่า เพิ่นกะ ขัวแล้วไปอีหยังไปขาย
แม่นละ
อ๋อตอนนี้เขาเจ้าก็ยังมาซื้ออยู่บ่ โลเท่าไดนี่
โลละสามสิบปลายพันสามสิบห้าพัน
สามสิบห้าพัน อ่าทุกคนแพงนะยามนี้เนาะ
แม่น
ยามนั้นได้สาแพงวะ
อันยามฝนแล้วหัวมันจ่อยแล้วเขาเอาทึก
สามสิบห้าพัน
อย่าฮัดโคแม่ไม้
ประมาณห้าสิบกว่าบาทห้าสิบห้าบาท
อ้ายอย่าฮัดโคแม่
เอาเอา
อยู่ดู
ลูกชายบ่
แม่ล่ะ
สิอันนั้นแม่แล้วนะ
ใช่
บ่สิจัดการแม่แล้ว อ๋อเพิ่นขายเครื่องเหรออันนี้เด้ออันนี้เป็นน้องเป็นเอ้ย
มีหลานเอ้ย
หลาน อันนี้เพิ่นมีครอบครัวแล้ว
ยัง
อันนี้ยัง
ยังโสด
แม่
อ๋อสาวบ้าน
สาววัดธาตุ
สาวบ้านธาตุ
วัดธาตุ
เออสาววัดธาตุบ้านด้าง นึกว่าเพิ่นเอ็ดหมากอีหยังสะดอกเหลียวมาไกลๆบ่ได้เพิ่นเป็นหอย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 เชอรี่บ้านเฮาอยู่นี่ครับเป็นหอย
หอยแดง
หอยแดง ป้าใส่กระสอบมาทุกเจ้าไปเก็บจักคนนี่
อันนี้ก็จะเอาอันมะฮุ่งเฮวไปวางใส่บนไหนา
อ๋อ
แล้วมันมาตอมเดี๋ยวนี้มันเก็บบ่ได้แล้วคือแต่เก่าเพราะว่าเข้าอันมันหนาแล้วเข้าออกแล้ว
อ๋อ อ๋อก็เลยบ่ได้แล้ว
แล้วเอาห้ำเอาหยังไปโห้ยแถวแคม
แล้วเราไปเก็บเอา
เออแล้วมันก็มาตอมกิน
มันมาตอมกินก็เลยไปเก็บเอาไปนี้แต่หน่วยมันยังบ่ใหญ่เนาะ
อืม
ถ้ายามฝนพอแล้วมันจังใหญ่เนาะ
ยามฝนแต่ใหญ่แต่มันจ่อย
อืมยามฝนใหญ่แต่อยู่จอยยามนี้หาอ้วนวะนี่
มันมันกินข้าวนะแซง
อ๋อมันจะเข้าในแสง อันนี้หาเพิ่นชื่อหยังเจ้า
อ๋อชื่อเวียง
ฮะ
เวียง
เวียง เวียงสาวเวียงมันด้างอายุเท่าใด
สิบห้า
สิบห้าเพิ่นหายังโสดอยู่ เพิ่นคือโสดเพิ่นคุยผู้บ่าวว่าเหรอ
บ่มี
บ่มีหรอมันคือสิบ่มี เพิ่นเราไม่เอ็ดอันนี้นำกันแล้วเราไปขายขายนำเดียว
เอ็ดซอยเดียว
เอ็ดซอยเดียวอ๋อ
อืม
ไปขายแล้วเนาะมันมีรถเข้ามาซื้อบ่
แม่นแล้ว
เอ้าอยู่บ้านนี่เขาก็เอ็ดแบบนี้ หลายเฮือนบ่หรือว่ามีแต่เฮือนเจ้านี่
บดบานเลย
เบิดบ้านแต่ว่าเขาบ่เห็นเนาะเข้ามา
แล้วกลางเว้นมันมีแล้วเขาออกไปหา อ้ายแขก
อ๋อเขาจะไปหาเออปะ เอามือมือนำบ่
เมืองลาวไว้
<laughs> นี่ทุกคนเอามาเบิ่งเพราะว่ามาแวะเข้ามาเลยเห็นเขาเจ้านั่งเอ็ดหยังอยู่นึกว่าเอ็ดดอกไม้อิหยังสะดอกเดียวไกลๆมันดอกดำๆบ่ได้เป็นหอยขัวหอย นะครับเป็นนั่งขัวหอยสองสองสาว สามสาวและนั่งเฝ้าพร้อม เนาะ <laughs> อืม ใส่ถ่ายรูปหน่อยผู้สาว อายุหนึ่งสองสาม
จับหัวขึ้น
เบิ่งแล้วไหมเบิ่งกล้องแล้วไหมเบิ่งกล้องให้แหน่ เออ ขอบใจเด้อ
โอ้ย
นะ ไปก่อนฮ้อนเนาะฝนอยู่บ่แถวนี้ก็ได้
ฝนแต่ว่ามันบ่แห้งปีนี้นะ
อ๋อเมื่อวานนี้บ่แห้งบ่
มันจะล่ม
บ่แห้งแต่หลายอยู่เมื่อวานนี้
อ๋อ ป้าทางพุทธคือคักแท้ทางอันโพนสะอาด
แถวตะเขตเขาว่าว่าฝนแห้งแต่ละ
เออแต่ผู้แหงอันนี้มันมีแต่ลมมัน
อยู่มหาไซก็แห้งแค่หัวบ่อนผาหอมมานี่นะบ่อนไกลแก่นเซ
อ๋อมันมันมาบ่ได้เนาะมันบังบัง
เออมันบางผา
บังผาบังอันนั้น บังเขาพร้อม แต่ว่าเมื่อคืนนี้เราอยู่ โพนสะอาดฮะแห้ง
อืม
แห้งแต่เมื่อวานนี่แห้ง
เมื่อคืนมันไม่ตกคืน
นะ ไปก็ได้ขอขอบใจเด้อ โอ้ทุกคนปั๊มหลอด บัดยามซุมเจ้าเอาไปซื้อนี่ก็เอารถใหญ่ออกไปบ่
บางที่ก็รถง่ายบางที่ก็รถจักร
อ๋อรถจักรเอาไปได้เหรอน้ำมันนี้นะ ไปใส่อันนั้นมาบ่
อัน
ใส่ตุ๊ก
ถ้าว่าเอาช่วงตู้เฮาก็เอาแก๊สหนีมาใส่ว่างแล้วก็ทุกนึงเอาไว้ทางหน้า
อ๋อ ป่า สู้ชีวิตแหง มาขาย อันนี้เฮือนไผซะนี่
เพื่อนไม่เท่า
โอ้ จักปีแล้วเฮือนเพิ่นนี่
เว้าบ่ทั่วแต่เพิ่นเกิด
หลังคาเพิ่นยังเป็นไม้นะเพิ่นเพิ่นกำลังเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนเป็นสังสีแล้วนะ ทางนั้นอันนี้ยังเฮือนเก่าอยู่ทุกคน
บ่ฮาน
เฮือนโบราณ มีจักหลังแบบนี้
อันมันมีหลังสองหลังแต่เพิ่นหลังหลังข้างหลังนั้นเพิ่นตั้งใหม่
อ๋อบ่แม่น ที่หลังคาเป็นแบบนี้นะ เบิดบ้าน
ในบ้านนี่บ่
เป็นซิปบ่
ยังบ่หลายนะ
ยังบ่หลายแล้วก็เจ้าเปลี่ยนเป็นสังสีบ่แล้วเนาะ อืมนี่ทุกคน ประมาณนี้นะครับพามาเบิ่งบรรยากาศ บ้านด้างนะครับวัดธาตุนะคุ้มวัดธาตุ เนาะเรียกง่ายว่าบ้านธาตุบ่แม่นคุ้มวัดธาตุ กะมาเบิ่งเห็นเพิ่นกำลังคูอันแคะตาหอยอยู่นะครับก็เลยแวะไปสอบถามนะครับตรง ข้างวัดธาตุนะครับ นี่แหละ ภาพ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ